สวัสดีครับ ผมเชฟวินครับ นี่คือ Channel Vegan Startup ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำพริกหวานอบชีสกันครับ และไส้ที่เรายัดลงไปนะครับเป็นซอสมะเขือเทศแล้วก็ใส่ควินัวด้วยครับ มีประโยชน์มากๆ แล้วก็สารอาหารเยอะมากเลยครับ ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆ แล้วก็คลิปใหม่ๆที่ผมจะมาแบ่งปันให้ทุกอาทิตย์เลยครับ เริ่มต้นนะครับผมใช้พริกหวานสามสี จะใช้สีอะไรก็ได้นะครับ เลือกได้ตามชอบเลยผ่าหัวออกนะครับ แล้วก็ใช้มีดค่อยๆเลาะแกนพริกออกครับ ในส่วนหัวที่เราผ่าออกมาเนี่ยเราสามารถหั่นเก็บไว้นะครับนำไปผัดในเมนูอื่นได้นะครับ อย่าทิ้งนะครับ ในสูตรซอสมะเขือเทศนี้นะครับ เราสามารถใส่กับพริกหวานได้ประมาณ ห้าถึงหก ลูกเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ เรามาซอยหอมหัวใหญ่หนึ่งหัว หั่นซูกินี่หนึ่งลูกหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆ กระเทียมสามกีบสับให้ละเอียด ในสูตรนี้นะครับผมใช้ชีสวีแกนนะครับ เป็นชีสประเภทมอสซาเรลล่านะครับ จะมีความยืดเล็กน้อย แล้วก็มีความละลายได้นะครับ ก็จะให้ลักษณะใกล้เคียงกับชีสจริงๆได้เหมือนกันนะครับ ครับเป็นชิ้นเล็กๆนิดนึงนะครับ เวลาเราไปอบเนี่ยมันจะได้ละลายเร็วขึ้นนะครับ ในสูตรนี้นะครับผมใช้ควินัวออร์แกนิก หนึ่งส่วนสี่ ถ้วย นำไปล้างน้ำให้สะอาด หลังจากนั้นนะครับเราต้มน้ำให้เดือด แล้วก็ใช้เวลาต้มควินัวเนี่ยประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีนะครับ หรือเพื่อนๆจะใช้วิธีการหุงสุกเลยก็ได้นะครับ วิธีการต้มก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผมใช้เป็นประจำนะครับ เวลาที่ไม่ได้ต้องการตวงน้ำอะไรนะครับ เราแค่ต้มให้เดือด แล้วก็ควินัวเขาสุกแล้ว แล้วก็กรองออกได้เลยนะครับ ต่อมาเรามาทำซอสมะเขือเทศกันครับ ผัดหอมใหญ่กระเทียมในน้ำมันมะกอกประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะ ผัดจนหอมเริ่มใสแล้วก็นุ่มดีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ซูกินี่ที่เราหั่นเป็นลูกเต๋าไว้ลงไป ผัดซูกินี่ให้แค่พอสุกเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่มะเขือเทศหนึ่งกระป๋อง หากใครไม่มีมะเขือเทศกระป๋องนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้มะเขือเทศสดก็ได้นะครับ รสชาติของมะเขือเทศแต่ละยี่ห้อหรือว่าเป็นมะเขือเทศสดเนี่ยก็จะมีความเปรี้ยวความหวานที่แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสูตรนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการปรับเรื่องของเกลือแล้วก็น้ำตาลเล็กน้อยนะครับ หลังจากที่เราใส่มะเขือเทศลงไป ยีส่วนผสมมะเขือเทศให้พอแหลกเล็กน้อยนะครับ เวลาเคี่ยวเนี่ยมันจะได้สุกเร็วแล้วก็นุ่มง่ายขึ้นนะครับ ปรุงรสด้วยเกลือ พริกไทยดำออร์แกนิก ใครที่ชอบทานเผ็ดเล็กน้อยนะครับ ก็เติมพริกป่นออร์แกนิกลงไปได้ครับ ใบไทม์และพาสลีย์แห้ง และผมก็จะใส่ซอสมะเขือเทศสำเร็จรูปนะครับ หรือเคทชัพใส่ลงไปประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะครับ เพื่อให้มีความหวานขึ้น แล้วก็มีความกลมกล่อมมากขึ้นครับ น้ำตาลทรายแดงออร์แกนิก และสุดท้ายผมก็จะใส่ใบกะวานหรือใบ bay leaf เพื่อเพิ่มกลิ่น ใครไม่มีก็สามารถข้ามไปได้เลยนะครับ เคี่ยวทุกอย่างนะครับ ใช้เวลาประมาณสัก สามถึงห้า นาทีจนทุกอย่างเนี่ยเริ่มนุ่มแล้วก็สุกดีครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ควินัวที่เราต้มสุกไว้นะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ผัดต่ออีกสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ไส้มะเขือเทศ ก่อนจะยัดไส้นะครับ อย่าลืมเอาใบเบลีฟออกด้วยนะครับ เพราะว่ากินแล้วจะขมมากๆเลยครับ ใส่ไส้มะเขือเทศลงไปนะครับ จนเกือบจะเต็มพริกหวานเลยครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ชีสวีแกนที่เราหั่นเตรียมไว้โปะด้านบนครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับความชอบเลยครับ ว่าอยากจะใส่เยอะใส่มากใส่น้อยยังไง เอาตามที่เราสะดวกเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมจะห่อฟอยล์เพื่อที่จะคงรูปของพริกหวานไว้นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆจะใส่ฟอยล์ก็ได้หรือจะไม่ห่อก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ ผมจะใช้หม้ออบลมร้อนนะครับในการอบครั้งนี้จะใช้ไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเป็นเวลาประมาณสัก แปดถึงสิบ นาทีนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พริกหวานซอสมะเขือเทศอบชีส ทำง่ายมากๆเลยครับ แล้วก็อร่อยมากๆด้วย ลองไปทำกันดูนะครับ มา เรามาชิมกัน นี่ ดูสิ อืม อร่อย อืม อร่อยมาก ลองไปทำดูนะครับ ซูกินี่เนี่ยมันเข้ากันมากๆเลยกับ ซอสมะเขือนะครับ แล้วก็ มี ควีนัวด้วยนะครับ ทำให้เราอิ่มท้องแล้วก็อยู่ท้องด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถ ใส่ถั่วก็ได้นะ ใส่โปรตีนอะไรก็ได้ เพื่อเพิ่มโปรตีนให้กับร่างกายเรานะครับ แล้วก็ต้องกินกับพริกหวานด้วยนะ เดี๋ยวผมผ่าพริกหวานนะ ผ่าครึ่งเลยแล้วกัน ให้ดูกัน หืม ร้อน อร่อยมากครับทุกคน ลองไปทำดูนะครับ สูตรนี้ แนะนำเลย ใครเปิดร้านอาหารหรือว่าอยากจะทำขายนะครับ อันนี้เลย เด็ดมาก แล้วไม่ค่อยมีคนทำด้วยนะครับ หาชีสวีแกนหน่อยนะ แล้วก็โปะหน้าข้างบนเยอะๆนะ อื้อหือ ต้องกลับมากินอีกอะ เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน สุดท้ายนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ผมก็จะมีสูตรใหม่ๆ แล้วก็ไอเดียใหม่ๆ มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็อยากจะให้คนที่หันมาทานวีแกนนะครับ หรือว่าคนที่ทานอยู่แล้วเนี่ย มีความสุขกับการกินอาหารวีแกนมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีไอเดียใหม่ๆเนาะ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นด้วยนะครับ ที่เขาอยากจะเลิกเนื้อหรือว่าเขากำลังสนใจนะครับ ก็ ลองทำเมนูพวกนี้หรือว่าเมนูอร่อยๆที่เราชอบก็ได้นะครับ ไปแนะนำให้กับคนที่เรารักคนที่เป็นคนรอบข้างของเราก็ได้นะครับ ให้เขาลองเปิดใจหันมาทานวีแกนมากขึ้นนะครับ เราต้องช่วยกันรณรงค์นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆนะครับ ที่เขาสนใจมันจะช่วยให้คนเนี่ยเปลี่ยนแปลง เอ่อ เกิดแรงบันดาลใจในการอยากจะทานมากขึ้นนะครับ สำหรับใครที่สงสัยตรงไหนนะครับ เพื่อนๆก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ผมคอยอ่านคอยตอบให้กับเพื่อนๆอยู่นะครับ หากผมตอบช้าหน่อยอย่าเพิ่งโกรธกันนะครับ ผมก็พยายามจะตอบให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ตั้งใจอยากจะตอบให้ได้ทุกคนเลยนะครับ ใครสงสัยตรงไหนนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปถามในกลุ่มก็ได้นะครับ Vegan Startup Thailand นะครับ ผมก็มีเพื่อนๆหลายคนเขาก็ทำ vegan กันเยอะนะครับ แล้วก็มาคอยช่วยกันตอบกัน ก็เป็นอีกสังคมหนึ่งนะครับ ที่เพื่อนๆสามารถแบ่งปันความรู้สอบถามเพิ่มเติม สามารถไปตามกลุ่มตรงนั้นได้เลยนะครับ มีการพูดคุยกันเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็แนะนำอาหารต่างๆเมนูเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ที่คอยสนับสนุน คอย support คอยเป็นกำลังใจให้กับผมมาตลอดนะครับ แล้วก็ตัวผมเองนะครับ ก็มีอะไรหลายๆอย่างที่อยากจะพัฒนาช่องให้มากขึ้นกว่านี้นะครับ แล้วก็อยากจะเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจนะครับ ช่วยเพื่อนๆชาววีแกนนะครับ ในการขับเคลื่อนให้คนไทยเนี่ยหันมาทานวีแกนมากขึ้น ก็หวังว่าเพื่อนๆจะคอยสนับสนุนกันคอยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ อร่อยมาก